สวัสดีครับแบงค์ครับ วันนี้พาน้องวุ้นมาแจกสูตร South Side ครับ เป็นจิน cocktail
เอาละครับมาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการ chill แก้วมาร์ตินี่ก่อนครับ จากนั้นให้ใส่จินลงไปนะครับ 60 ml ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต่อด้วยเป็นใบมิ้นท์นะครับ ประมาณ 5-6 ใบครับตบแล้วก็โยนลงไปเลย จากนั้นก็ให้ใส่เป็นน้ำเชื่อมครับ 15 ml แล้วก็น้ำมะนาว 20-30 ml นะครับ แล้วแต่ความชอบ คนให้เข้ากันชิม เมื่อชิมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งเลยครับ ให้เต็มเชกเลย แล้วก็เชกเลยครับ เร็วๆแรงๆรัวๆเหมือนเดิมครับ ไม่ดูท่าคุณวุ้นก็เชกก่อน เมื่อเชกเสร็จแล้วก็ เคลียร์น้ำแข็งในแก้วครับที่เราชิวไว้ แล้วก็ double strain ครับ เพื่อไม่ให้เศษใบมิ้นท์ลงไปนะครับ ก็จะได้เครื่องดื่มสีขาวแบบนี้ ตกแต่งด้วย ยอดอ่อนของใบมิ้นท์นะครับ นี่หนีบไว้เพิ่มความสดชื่น เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ South Side cocktail คุณก็จะได้กลิ่นหอมของมิ้นท์ครับ ดื่ม รสชาติของมันก็คือ ได้แรงออก สุดท้ายอย่าลืมดื่มไม่ขำนะครับ